สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตัสนีนตาเยะ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ศูนย์สี่สาม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอรายงานฝึกงาน ซึ่งได้รับการฝึกงานณสหกรณ์การเกษตรมายอจังหวัดปัตตานีค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรนะคะ สหกรณ์การเกษตรมายอ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพ การออม และการเข้าถึงแหล่งทุนของเกษตรกรในชุมชน โดยปัจจุบันให้บริการด้านเงินฝาก สินเชื่อ วัสดุการเกษตร และสินค้าชำระงวด มีสมาชิกมากกว่า ห้าพัน ราย และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างมั่นคงค่ะ โครงสร้างองค์กรนะคะ จะมีคณะกรรมการ สิบสาม คน ผู้จัดการ หนึ่ง คน และก็ฝ่ายจัดการ สิบ คนค่ะ ดิฉันได้ทำงานในฝ่ายเคาน์เตอร์ ซึ่งมีหน้าที่ให้บริการในการชำระหนี้ จัดทำใบเสร็จ และตอบข้อสงสัยเบื้องต้นค่ะ งานหลักที่ทำทุกวันนะคะ ก็คือการเขียนใบเสร็จ การถ่ายเอกสาร แล้วก็การลงทะเบียนหนังสือรับส่งค่ะ ทุกสิ้นเดือนนะคะ จะมีการนับใบเสร็จฝากถอน แล้วก็ใบเสร็จหุ้นค่ะ อันนี้เป็นการสรุปยอดสมาชิกที่มาจำนำทองในเดือนนั้นๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นการเตรียมเอกสารสำหรับสมัครสมาชิก ในช่วงที่ดิฉันไปฝึกงานเป็นช่วงที่สหกรณ์กำลังจะปิดบัญชีประจำปีเลยต้องมีการนับสต็อกของต่างๆ มาดูในส่วนบริการทางการเกษตรนะคะ จะมีอุปกรณ์การเกษตรครบวงจร ปุ๋ย รับซื้อข้าวเปลือก จำหน่ายข้าวสารค่ะ ตรงนี้จะเป็นอาคารรวบรวมผลผลิตนะคะ ข้างในจะมีการเก็บข้าวเปลือก ข้าวสาร แล้วก็จะเป็นโรงสีด้วยค่ะ อันนี้เป็นปลายข้าวรับละเอียด แล้วก็แกลบเป็นผลพลอยได้จากการสีข้าวค่ะ งานที่ทำนอกเหนือจากเคาน์เตอร์นะคะ จะเป็นการบันทึกคุมหลักประกันสินเชื่อประจำเดือน การจัดกลุ่มสมาชิก และช่วยฝ่ายบัญชีในการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณในแต่ละปีค่ะ ส่วนอันนี้เป็นการรวบรวมรายชื่อสมาชิกที่ได้รับเงินเฉลี่ยคืนค่ะ ข้อดีของการฝึกงานนะคะ หนึ่ง ได้ฝึกงานจริงในสถานการณ์จริง ได้เรียนรู้การทำงานจริง เช่น การเขียนใบเสร็จ การจัดเอกสาร และการติดต่อกับสมาชิก สอง มีโอกาสช่วยงานหลากหลายฝ่าย นอกจากงานประจำที่เคาน์เตอร์ ยังได้ช่วยฝ่ายบัญชี ฝ่ายสินเชื่อ ทำให้เข้าใจงานในภาพรวม สาม พัฒนาทักษะส่วนตัวอย่างชัดเจน เช่น ความรอบคอบ ความมั่นใจ การสื่อสาร และการจัดการเวลาในช่วงที่งานเร่งด่วนค่ะ มาดูในส่วนของข้อเสียนะคะ หนึ่ง ระบบใบเสร็จมีความซับซ้อนในช่วงแรก ใบเสร็จมีหลายประเภท ต้องใช้เวลาในการจดจำและทำความเข้าใจ สอง เกิดความกดดันในช่วงที่สมาชิกหนาแน่น โดยเฉพาะสิ้นเดือน ทำให้เกิดความล้าและมีโอกาสผิดพลาด สาม งานเอกสารมีจำนวนมากค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกงานนะคะ เข้าใจโลกของการทำงานจริง ได้เห็นการทำงานในชีวิตจริงว่ามีรายละเอียดมากกว่าที่เรียนในห้อง ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและท้าทายกับการเรียนรู้ทุกวัน สอง ฝึกความรอบคอบและความอดทน การเขียนใบเสร็จหรือจัดเอกสารต้องระวังมาก เพราะความผิดพลาดเล็กน้อยอาจส่งผลต่อสมาชิก รู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น สาม กล้าสื่อสารและเปิดใจมากขึ้น จากที่เคยไม่กล้าพูดหรือถาม ตอนนี้กล้าสื่อสารกับพี่ๆ และสมาชิกมากขึ้น ได้เรียนรู้ว่าการถามคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจค่ะ สี่ รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองในงานเล็กๆ แม้จะเป็นเพียงงานเขียนใบเสร็จหรือถ่ายเอกสาร แต่ทุกหน้าที่ล้วนมีความหมาย และทำให้รู้ว่าทุกคนในองค์กรสำคัญเท่ากันค่ะ ถ้าถามว่าฝึกงานที่นี่ดีไหม จากประสบการณ์ที่ได้ฝึกงานที่สหกรณ์ ดิฉันได้ลองทำงานจริง ได้เรียนรู้หลายอย่าง และเจอบรรยากาศการทำงานที่อบอุ่น พี่ๆให้โอกาสได้ลองหลายหน้าที่ ไม่ได้จำกัดแค่งานเดียว ถ้าน้องเป็นคนที่ชอบเรียนรู้จากการลงมือทำ ชอบความหลากหลาย และอยากพัฒนาตัวเองในหลายด้าน ที่นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าคิดค่ะ ลองถามตัวเองดูว่าแบบนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า ภาพนี้เป็นภาพวันสุดท้ายของการฝึกงานนะคะ พี่ๆที่สหกรณ์มีการมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ และยังมาส่งหนูด้วยความอบอุ่นค่ะ และสุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสหนูได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านการฝึกงานในครั้งนี้ และขอขอบคุณสหกรณ์การเกษตรมายอที่ให้โอกาสให้คำแนะนำและให้ประสบการณ์ที่มีค่ากับหนูตลอดระยะเวลาการฝึกงานค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ